ต้องมาขาของเป็น ลูกเพื่อนลูกเทียน ขอให้เขาไปนาจิตในใจของ ข้านี้มันนะ ขอขันฟ้าเกิดให้ลำ สิบขันฟ้าห้ามในคนนี้ ให้รู้ของให้นี่เนี่ยขอให้ครบสติในดวงใจของ ลูกคนลูกเทียนนะ ทุก
เราว่ามันขึ้น กันผลบอกขึ้นเอา แต่เนี้ยก็ได้ก็
ครับ ครับ
นี่ก็ไปห้าโมงมาได้ด้วยมือนึง
ครับสาธุ
ค่ะ ว่าวัน
ฟอกไต
ครับผม
อ๋อฟอกไตเพราะวันนั้นมาก็เห็นมีติด
ผู้ให้คาถานำแน่
ฟอกลึก เห็นยังไงก็ห้าหนังจัก โซจักไหน เจ้าเป็นคนอ่านเนาะจดเอา
ครับ
อะไรกระท่า
ครับ
เอาก็ห้า
<laughs> แล้วแต่ปู่สิเมตตาเลยเดี๋ยวผมจดเอาเนาะ
ที่เอา ปั๊บพี่มวยที่เอาที่เลย
สิเอาปั๊บผีกับค้าขายพร้อม
เออค่ะเงินไปค้าขายกับป้าผี
ครับ
ปั๊บพี่
ครับ
ค้าขายหอมซะ
ปั๊บพี่นี่ขาย6 บาท ขายนะ
ครับผม
ปั๊บพี่นะ
อันนี้ผมใส่ลงไปในนี่เพราะอีกพอมันบ่ครับ
ไม่
ครับผมน้องแอนมีเหรียญอีกไหม ตั้งนะโมสาม มีค่ายบ่ครับ
เออ
มีค่ายบ่ครับ
มีว่า
ค่าย
6 บาท
6 บาท
ก็เอาใส่หันนะเว้นนะ
ครับใส่หันนะครับ
ใช่แล้ว
ครับ
เอาเลยไหมนะ
ครับ
อมสุริยกันทน
โอม สุริยะ กันทน
จนกูนี้ชื่อว่าทภาพ
ตนกูนี้ ชื่อ
ว่าถ้าพับ
ว่าทะปาบ
ถ้าพับถ้าพับ
ทะ ทะผาบ ครับ
กูจะพับที่อยู่พับกินปู
กูอย่างไรครับ
กูจะพับที่อยู่พับกินปู
ก็บ่หลายคำ
กูจะพาผี
อยู่ถ้ำกินปู
อยู่ถ้ำ
กินปู
กินปู
กูจะพาพี่อยู่ภูกินลูก
ลูกแน่นะ
กินลูก
กินลูก กูจะพาพี่เมื่อขึ้นลบกู
กูจะพาผีอย่างนะครับ
กูจะพาพี่ เมื่อมาขึ้นลบกู
เมื่อ มา ขึ้น ลกกู
กูจะพาพี่อยู่ภูกินลูก
กูจะพาผีอยู่ภูกินลูก
อยู่ภูกินลูก
กูจะ ครับกูจะพาผี
อยู่ทำกินปูกูจะพาพี่อยู่ภูกินลูก
ครับ แล้วก็กูจะพาผี
ไล่ไป
ขึ้นมา กูจะพา
กูจะพาพี่อยู่ทำกินปู
ผีอยู่ถ้ำกินปูกูจะพาผีอยู่ภูกินลูก
กูจะพาพี่เมื่อขึ้นลบกู
กูจะพาลบกู ครับ
กูจะเช็ดน้ำมนต์เป็นขันหอกราบ
กูจะ เสก น้ำมนต์
เป็นขันหอกราบ
เป็นขัน
ขันหอกราบ
เป็นคันหอกดาบ ครับ กูจะเสกน้ำมนต์เป็นคันหอกดาบ
ตึกมาถึงหัวพี่และนั่งหัวพอง
เกิดมา ทั้งหัวผี
และนั่งหัวพอง
และทั้งหัวพอง
อมงัวสนุทอง
อมงัว
สนุทอง
สนูทอง
กูจะพาผีปอบตาย
ก็จะปะผีปอบตาย ผีคายชนคอก
กูจะพาผีปอบและผีกะ
ผี
ปอบและผีกะ
ปอบ และผีกะ
ผีปงและผีซ้ำ
ผี
ปงและผีซ้ำ
ผีโป่งและผีสั่ง ครับ
พี่คุ้มคำและจำนับ
พี่คุมคำ
และจำนับ
และ จำนับ
พี่ไอ้หากินป่าอยู่ปง
ผี ไปหากินนาอยู่โป่ง
ก็หลงแล้วก็ไม่นะ
<laughs> ครับ
ซุ่มเหล็กและซุ่มคำ
กูจะ งำ ซุมเหล็ก
และซุ่มคำ
และซุมคำ
อมขันกาและจันจะ
อม คันคา และ คันจะ
ป้ากุขาพระจันทร์
ปราบ
ป้ากุขาพระจันทร์
ปราบปุผัก
พระจันทร์
พระจันทร์ ครับ
ตีนกูยันพระอาทิตย์
ตีนกูยันพระอาทิตย์
ฤทธิ์กูไล่กว่าพี่ทางค่าย
ทิศ กู หลาย
กว่าพี่ทางค่าย
กว่าผี ทั้งครับ
พี่อยู่ใจลมฟ้ามาน้อมหน้าหากู
ผี
อยู่ใจลมฟ้า
อยู่ใต้ ลมฟ้า จากน้อมมาหากู
มาน้อมหน้าหากู
มา น้อม หน้า
หากู
หากู
ป้ากูขับพระจันทร์
ปากกูข้าประจัน
ตีนกูยันพระอาทิตย์
ตีกูยันพระอาทิตย์
เนาะคือเอาเทื่อนึงแล้วส่งเฮือน
<laughs>
พระอาทิตย์แล้วบอก
ครับ
ฤทธิ์กูไล่กว่าพี่ทางค่าย
ฤทธิ์กูหลายกว่าผีทั้งค่าย
เอา พ่อตาคือเอาไปเทื่อนึงแล้ว เอากลับมาอีกซะวะบัดนี้
ครับ
พี่ทางค่ายพี่อยู่ใจลมฟ้ามาน้อมหน้าหากู
ผีอยู่ใต้ห่มฟ้ามาน้อมหน้าหากู
จบไปเท่านึงแล้วเด้แม่นน่ะ
ครับเป็นซ้ำครับ
แม่นบ่เสียงซ้ำบ่
มันอย่างน้องมันนะมันอย่างมันนะ
กูปราบผีปอบและผีกะผีโป่ง
นั่นเป็นสิ่งที่คงทำนะเป็นอากาศคง กูอยากนำสุริสุคมกันเสียระบบ
ผีอยู่ใต้ห่มฟ้ามาน้อมหน้าหากูปากกูคาบพระจันทร์ตีนกูยันพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูหลายกว่าผีทั้งค่าย
ที่อยู่ใต้ลมฟ้า
ครับ ผู้อยู่ใต้ร่มฟ้า
มาน้อมหน้าหากู
มาน้อมหน้าหากู ครับ
หมดว่า
<laughs>
ป้ากูข้าพระจันทร์เส้นระบบ
ครับปากกูคาบพระจันทร์ตีนกูยันพระอาทิตย์
อะไรไป
ฤทธิ์กูหลายกว่าผีทั้งค่าย ผีอยู่ใต้ร่มฟ้ามาน้อมหน้าหากู
พุทโธอัตธรรมอัตสร้างผู้อัต ไปรถมันเนี่ยรถหวน
โพอย่างนั้นนะครับ
พุทโธอัต
พุท โธอัต
ธัมโมอัต
ธัมโมอัต
สังโฆอัต
สังโฆอัต
อัตติอัตตัง
อัต
อัตติอัตตัง
ติ อัตตัง
อานาสังเสตัมหิโตดโทหันนะอัดไว้แล้ว
อัต อัตนาสัง
เสตัมหิ สุด
เสร็จสัมหิ
อัดไว้เลยตัมหิอ่ะ
ครับ ครับสาธุครับผม
รวยมหาละรวย
โอมละรวย
มหาละรวย
มหาละรวย
กูจะรวยดังสิ้น
กูอยากรวย กูอยากรวยทรัพย์สิน
กูจะรวยทั้งสิ้น
กูอยากรวยทั้งสิ้น
กูจะรวยทางตา
กูอยากรวย อย่างนะครับ
ทางตา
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 อัตสะขมุมหิ รู้ตัวนะนั่นบ่ยาวหรอก
อัต สะ
อัตสะขมุมหิอัดไว้แล้ว
ขะ
ต้องใส่ตัวอัดไว้
มุม หิ ครับ
อัดอะไรมันเนี่ย ในนี้ไปนำน้องเขาอมละรวยนี่นะ
ครับผม สาธุครับผม
ค้าขายกันบ่
ครับ <laughs>
<laughs>
ไม่นะเรียบร้อย
ครับผม
ต้องโมโซนะ
อ๋อครับผมครับบนวัดไอ้โนนสว่าง
เนี่ย
ครับ
ไปปีกายนี่บ่จ้ะ
ไปกายนี้
ครับเพิ่นก็สายวิชาเดียวกันนี่แม่นบ่ครับแต่ว่าเพิ่นไอ้สอนแนของเพิ่นสิบ่มีอัสสะขหงหิปิดไทย
เพิ่น เป็นโรคเบาหวานก็
ครับ
หลวงพ่อ
เพิ่นที่บ่มีตัวนี้มันบ่มีคือกัน
ครับ หลวงพ่อเจริญ
อยู่วัดหนองหัวโซนะ
ครับ ครับพระครูพิพัฒน์ไอ้พิทยาคมเพิ่นสิสอนในเพิ่นสิสอนในคนเป็นถ้ำคน
ไปหลายนั้น
สอนอันนั้นนำครับ
แต่ เข้ามาในโลกมันตัวอัศขมุมีบ่มีประเทศเองก็ได้บ่มี
ครับครับ พ่อเพิ่นสิสอนไอ้หมอสูตรหมอขวัญพร้อม ครับ
เพิ่นไปแล้วนั้น
ครับเพิ่นไปไล่นั่นเพิ่นมาก่อนล่ำ
แต่เพิ่นไล่มานั้นบ่เข้าโลกของ
แต่
ปูนี่จักรู้
ปูนี่นั่นจันบ่มีว่าชุดควันชุดเกินจังซี่ซะบ่มีซะบ่เฮ็ดหรอ
ครับ อ๋อ
ไม่ว่าเฮ็ดควันเฮ็ดจังซี่นะ
ครับ ครับสูตรขวัญสูตรอิหยังพอลูกศิษย์ส่วนใหญ่เพิ่นสิเป็นหมอลำของอาจารย์เจริญนั่น
เออไปสูดควันให้เพิ่น โอ้
แม่นแม่น
ครับ เพิ่นสิไปเขาเจ้าสิไปยกอ้อไอ้ ยกอ้อคู่ถ้ำเวลาวันเกิดเพิ่นแล้วก็สิมีพวกไอ้พวกหมอลำพวกที่เฮ็ดการแสดงนะเอาแป้งไปให้เพิ่นเอาแป้งเอานั่นแป้งเพิ่นลิบ สีผึ่งแป้งเพิ่นสูตรให้ ครับ
ไว้ปู่ผู้ใด
ครับ ครับ
สมัยก็เท่านะ
อ่า ครับ อันนี้ลูกศิษย์ลูกหากลับมาให้ปู่เสกนั่นเสกนี่หลาย ปู่ไอ้คิดค่าเสกน้ำเพิ่นยังไงครับปู่
แล้ว
คิด
แต่เพิ่นสิเอาให้บ่จ้ะ แล้วแต่เพิ่นสิส่ง
เวลาเพิ่นเอาพระเอาของมาให้เสกนี่ปู่คิดค่าค่ายค่าครู่กับเพิ่นยังไง
แล้วแต่เพิ่นสิเอาให้
แล้วแต่เพิ่นสิเอาให้แม่นบ่ครับ
บางคนก็บ่ให้เนาะตา
บางคนก็บ่ให้
ครับ บางคน
บาง
แล้วแต่บ่ได้เรียกร้องอันเนี้ย
ก็มาซื่อๆบ่ได้เรียกร้องเรียกร้องบ่ได้เนาะตามอันนั้นตามแต่เพิ่นสินี่ครับผม
เรียกร้องบ่ได้ เอาแต่เพิ่นสิเอาให้
ครับผม
เท่านั้น
ครับ
โอ้สุอัศขวมฮีบ่มีหรอกประเทศเนี้ย
ครับ
มีแต่ปูนะคนเดียวอ่ะ
อ๋อครับครับครับผมก็สิเอาไปใส่เอาไปใส่กับไอ้คาถาตัวอื่นๆก็นำได้แม่นบ่ครับ
ได้
ครับ
โอเคให้เล็กเด็กน้อยสุดรถดำรถใดได้หมดดูเนี้ย
ครับ แล้วเราก็
ใช้ได้ร้อยพันช่อง
อ๋อครับผมเราก็เอาไปปิดท้ายคาถาเลยแม่นบ่ครับตัวนี้นะ
ชุดนั้นชุดนี้รถดำรถไหนให้ใช้ตัวนี้นะบ่ทันใช้ตัวอื่น
ครับ อ๋อ
บ่อื่นมาแทรกแซง
ครับ อ๋อ ป่ะแล้วก็